ไปค่ะเดินเดินค่ะ ไปค่ะเดินค่ะเดินไปเลยค่ะ เลือกที่นั่งเลยค่ะ โอ้ย แล้วก็กดปุ่มสีแดง ยาวกาแฟด้วย สวยจังเลยสวยเนาะ สวัสดีค่ะ น้องมาทำอะไรคนเดียวคะ นั่งอยู่คนเดียวด้วยเหรอคะ เอ้ยจะกินนมไหมคะ มาทะเลให้เต็มจอยเย็นเหรอ ยายไม่ได้มาด้วยเลย นี่เราตอบ โอ้ยฝนจะมาแล้วทุกคน ดูสิ คุ้มตรงนี้หมดแล้วไปไปกลับบ้านเร็ว เดี๋ยวมาใหม่ นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะๆอยู่แล้วเนี่ย ไหนนั่งแบบนั่งนะคะ เออนั่นแหละหันหน้ามาแม่ถ่ายรูปหนึ่งสอง หันหน้ามา ไปฝนจะมาแล้วทุกคน ดูความมืดซะก่อน บ้า หนูทาแป้งใหม่ มันดีไหม
ดีมากเลย
ป้ารู้ได้ไงอะว่ามันดีมากอะ
มันขาวมองเห็นแต่ไกลเลย
เหรอ
100 เมตร
หน้าลอยแล้วอันนั้น100 เมตรอะ นี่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 เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ใสไหมใสไหม กำขึ้นเลยยุงกัดยุงกัด นี่นะจ๊ะ เราก็ได้ทำความสะอาดสระน้ำ เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนเราดูฝนดูฟ้าวันนี้ วันนี้เราไม่ได้ไปเดินหาดนะทุกคนดูบรรยากาศก่อน ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ สำหรับสระว่ายน้ำ เพิ่งเอาคลอรีนลงนะคะ ทุกคนแล้วก็ยังว่ายไม่ได้ อุ้ยฝนตก ฝนตกแล้ว อุ้ยทุกคน ฝนตก บรรยากาศแบบว่าดีมากเลยอะ่ะ ฝนตกนะเห็นไหม ฝนตกที่ทะเลแล้วจ้ะตอนนี้ แต่อาหารเรายังไม่เสร็จเลย มืดมาก อู้ ลมเริ่มแรงแล้วลมเริ่มมาแล้ว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวไทย นะ แล้วก็ แบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนทำกับข้าว แล้วก็ส่วนซักผ้า เออดีอะ เราทำไอ้นี่ โอ้ย ฝนก็มา ทำแกง แกงเขียวหวาน มีอา ยาหิวไหม กล้วยนอนอยู่ ได้ยินเสียง กินกล้วย ตาสวดพอก้อพอก้อเลย